อ่ะมันจะตาย
มาชิวแกงเว้ย
เฮ้ยมันตั้งลำอ่ะ
Yeah yeah กองฮีโร่
เฮ้ยพันแตก
Yeah.
เฮ้ยพันมีพันมาอีกตัวนึงพันหัวเวลฮะกล้วย กล้วย
เกือบแม่ไปตั้งโล่ไอ้เหี้ย
ถ้ามึงไม่โกยมองกูโบไอ้สัตว์
เล่นไม่ได้ละ
โบไอ้สัตว์มันน่าโมโหที่มันจะโกบักจาด
ไป
ที่มันจะโกบักจัดต้องยกทั้งขยงไม่เจอโกจันหนัก
เฮ้ยหมดแล้วไอ้
เมื่อเจอโกจันหนักปราบปรามพวกโหลทำเป็นโกไอ้สัตว์ ที่ทำเป็นโกไอ้สัตว์ฝากเตือนพวกกากเกลื่อนอย่าห้าวเชียวกูอย่างเถื่อน skill ปากมึงอย่าเสือกปีนเกลียวกูอย่างเดือดตอบหน่อยพวกปากดีเดี๋ยวตีนกว่าถ้ามึงอยากมีเก็บไปฝากไอ้ปากดีกูอยู่เนี่ยจันทบุรีรออยู่ถ้ามึงโหดจริงเปิดโจทย์ในโหมดคิงตอบหน่อยแค่ที่โหดจริงกูพร้อมละช่วยไปบอกทีเพื่อนกูที่มาเตือนมึงให้มึงดูคำมึงต้องเลื่อนดูและฟังกูกูมาเตือนมึงมึงควรจำนั่นเพื่อนกูกูตบมึงวิ่งทำมึงดิ้นเลยเจอหน้ามึงนี่กูไปทิ่มเลยไม่ทันได้ทิ่มมึงยังวิ่งเลยเดี๋ยวกูเข้าไปจิ้มให้กิ้งเลยสัตว์
ควายตายหนึ่ง ควายตายหนึ่ง เหลือตัวนึงเกต ควายตายหนึ่ง
เดี๋ยวกูเข้าไปจิ้มให้กิ้งเลย เดี๋ยวพ่องเข้าไปทิ่มให้กิ้งเลยถ้ามึงไม่โกยมองกูโบไอ้สัตว์ โบไอ้สัตว์มันน่าโมโหที่มันจะโกบักจาด ที่มันจะโกบักจัดต้องยกทั้งขยงเมื่อเจอโกจันหนัก เมื่อเจอโกจันหนักปราบปรามพวกโหลทำเป็นโกไอ้สัตว์ที่ทำเป็นโกไอ้สัตว์ สัตว์อย่าให้อยู่แถวบ้านกูนะไอ้สัตว์เดี๋ยวแม่งโดนกูไอ้เด็กเคี้ยนะ สัตว์หลายรอบแล้วกูมองแม่งหลายรอบแล้วเดี๋ยว ไอ้สัตว์เดี๋ยว
ไว้ก่อนเพื่อนไว้ก่อน
สัตว์เดี๋ยวเจอกูเดี๋ยวได้เจอกูเนี่ยเย็ดแม่เหี้ยไม่ต้องนิ่งหรอกไอ้สัตว์เดี๋ยวกูทิ่มศอกใส่กลับให้มึงดิ้นตอบก่อนหลับใครบอกพวกกูแม่งอ่อนหัดมึงควรจะรู้ใครคือไก่อ่อนกระโปงแบบมึงไม่เป็นไรหรอกและฟังกูไว้ถ้าไม่มีใครตอบ
ตายหนึ่งตายสอง เยอะเพื่อนตาย
พ่อมึงตายควายกระจอกถ้ามึงไม่โกยมองกูโบไอ้สัตว์ โบไอ้สัตว์มันน่าโมโหที่มันจะโกบักจาด
ตายหนึ่ง
ที่มันจะโกบักจัดต้องยกทั้งขยงเมื่อเจอโกจันหนัก
ตัดไปสามแล้วตัดไปสามแล้วน้อง
เมื่อเจอโกจันหนักปราบปรามพวกโหลทำเป็นโกไอ้สัตว์ที่ทำเป็นโกไอ้สัตว์
โกที่หน้ามึงอ่ะกูจะเอาโจทิ่มหน้ามึงอ่ะมึงกลับไปโกที่บ้านป้ามึงอ่ะบอกตรงกูเหม็นขี้หน้ามึงว่ะเห็นแล้วคันไม้คันมือ เดี๋ยวมึงซึม เสือกเข้ามาขวางทางปืนเดี๋ยวมึงหัวกับพือเห็นมึงเปรี้ยวนะ
ตายหนึ่งตายหนึ่งจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
เดี๋ยวกูส่งไปเที่ยววัด
เดี๋ยว ของอยู่
ยังไงสัตว์เมื่อไหร่จะงัดกูเริ่มเหมือนเขี้ยวละจะหมัดจะมวยก็บอกปากมากควยไรเดี๋ยวโดนข้อศอกมึงน่ะมันยังละอ่อนเช็คหน้ากูซะก่อนหรือจะเอาสักดอก
เฮ้ยช่วยกูดิเหลือสองตัวเหลือสองตัว โดนข้าง เหลือสองตัวอ้ำ
Yeah. มาชูแกงเว้ย <laughs>
ซ้ายหนึ่งเกต
เว้ย เอเม mother
ซ้ายหนึ่งเกต
fucker ซีชิวเอเม mother fucker ซีชิวเอเม mother fucker ซีชิวเอเม mother fucker มาชิว feel so high feel so high I feel it's so fine it's so fine พวกกูคิวกะใจคิวกะใจ
ใช่เลยโบท
มันนี่ออกมาหม่ำไม้
ไอ้เหี้ย
เปิดไฟ
เฮ้ยสไนพันแตกสไนพันแตก
ทำกูตาแดง You know no no พอมแพม เติร์กไลท์ พวกกูมาแรง smoke weed กันจนตาแดง หยิบไฟแช็กแล้วดูดโล smoke weed แล้วดื่มโป น้ำอัดลมกับโคโค่ Fuck shit it po po ดูทรงมึงยังยอดบ้าบอกเพื่อนมึงเดินมามอบหน้าไม่ชอบกูมึงทะลึ่งมากแก๊งกูไม่ต้องยุ่งยากถ้าเจอตัวกูกระทืบหน้าระวังตัวกูกระทืบบ้าอาการกลัวมึงละขึ้นหน้าบอกเพื่อนมึงอย่าทะลึ่งมาก
Yeah ท้องนิยามลาตีไปกับ MCG ใช่ได้เวลาเพลินลาพลเด็กกับผลที่ทำตัววอนตีนอย่ามีตีนทำไมไม่บอกแต่เป็นตะคอกย้อนปีน